โดยพี่น้องกราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะกามาพบมาพ้อกับบ่าวคำอุทุพรคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ยเนาะ กาอยู่ที่ อ่าแม่น้ำโขงพี่น้องเอ้ยเนาะทางลงอ่า แม่น้ำนะพี่น้องเอ้ย กาพอดีว่ามาเยี่ยมมายามเนาะอ่าทาง อ่าไอ้วังกับเอ้ยใหญ่เพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าอาการ อ่าเอ้ยใหญ่เพิ่นก็ถือว่าหนักหน่วงพอสมควรพี่น้องเอ้ย เพิ่นมาอยู่ห้องหมออัน แขวงหั้นนะ ทางทีมงานเราก็เลยอันพากันมา อ่า กาสิพาพี่พาน้องขึ้นไปอ่า อ่าถ่าย อ่าคลิปให้กับพ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันเนาะพี่น้องเอ้ยกาสิถ่ายพร้อมกันได้เลยพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าตอนนี้ยังอยู่อัน อันข้างล่างพี่น้องพี่ ว้าทางลง ไปเดี๋ยวบอกคำสิปินมุมกล้องก่อนบัด อึบอึบอึบกล้องก็สิสั่นๆหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ ฝนตกอยู่พี่น้องเอ้ยแต่ว่า ฮ้อนอยู่
เออแล้วบ่ครับสบายดี
เนยเนยสบายดีเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อเนาะ
แม่ นั่นแหละจังว่า
อืม
คืออ่าตอนนี้นะแบบว่าอาการนั้นดีขึ้นแล้วเนาะเนาะ
โดยกำลังนั่งได้แต่ว่ายังเมื่อยยังอยู่เรื่องเมื่อยแต่ว่าพอนั่งได้นั่งได้ไปเข้าห้องน้ำห้องน้ำก็
อื ม เนาะก็ลูกผู้น้อยได้จะเอามานำบ่
อยู่ไม่เท่าอยู่บ้านนั่นแหละ
อืมลูกผู้น้อยกะ มานำพี่น้องเอ้ย อ่าเนาะ ก็คือว่าแล้วจังใดก็เป็นกำลังใจให้เนาะพี่น้องเนาะถือว่า อ่าเพิ่นกับ พอลูกอ่อนพี่น้องเอ้ย นะ นั่งนี่แหละพี่น้องเอ้ยแคมป์พังคลองนี่แหละ อ่าถ้าว่าคืออ่าบ่มีงูนเมฆนี่อยู่บ่ได้แท้ๆนี่ก้อนดิน อ้ายเพิ่นก็ว่าครั้งแรก ลงมา บุญจงหกจงเฮือเด้บ่ได้เคยลงมาบิบ่
บ่บ่ได้เคยไปจักเทื่อ
เออ
ครั้งแรกเลย
โดยโดยเนาะ
ครั้งแรกด้วยชีวิตเลยฮังก็มาเจอครั้งที่นี้
เนาะ พอแล้วก็อ่าอ่าพาเอื้อยเพิ่นลงมาห้องหมออันอ่าอยู่นี่นะจักเทื่อแล้ว
ฮังก็มาสุดนี้
เออ
เพราะว่าสุดนี้มันเป็นแห้งแล้วเขาแบบ ไปคลินิกหันเขาส่งมาที่ด็อกเตอร์
บัดบ่าวจิตกับบ่าวแสนทายผู้นั้นน่ะอยู่ไสซะ
ไทย
อ่าตอนไหนอันนี้อยู่อยู่อยู่บ้านนั่นนะ
เอ้า โอ้เนาะเพราะว่าเห็น
เพิ่นว่าดีขึ้นแล้วมื้อนั้นเนาะ
เออ
ถามว่าดีขึ้นแล้วว่าซั่น
คือว่าดีขึ้นแล้วบัดสุดท้ายแล้ว
แล้วว่ามื้อนี้เป็นอีกบ่อ้าย
นั่งแอนด้วยแม่น
เออ
ไม่จากไปซักยามาแล้วก็เมื่อยเขาเมื่อยเขาเมื่อยเขา
อืม
แล้วนี่ผัดลูกก็ได้หรอก
อ๋อ
อืมอืมอืมเพราะว่าคือว่าแหละอ่าถ้าว่า เพิ่นเออเพิ่นว่าจังใดอ่ามันลูกเนาะมันลูกอ่าบ่ค่อย
โดย
บ่ค่อยดีพี่น้องเอ้ยทั้งแม่ย่าแม่ยิงแล้วก็ บ่ได้ลูกได้เต้าแล้วก็บัดแถมเอาเป็นหยังเพิ่นเอิ้นก็ขออนุญาตนะพี่น้องเอาแห่เนาะ แห่ออกเบิด ก็เลยเจ็บท้องพี่น้องเอ้ย อ่า
มาฮอดจักโมงแล้ว
ฮะ
ฮอดแต่จักโมง
เมื่อคืนบ่
ไม่เด้อเนาะ
ฮอดตอนประมาณสิบเอ็ดโมง
บ่ได้เปิดจักเออเปิดอยู่
คืนนี้ฮอดประมาณจักโมง
ตอนเฮาแซดหากันหน่อยหนึงก็ฮอดนะ
โอ้
โอ้แสดงว่ามากกลางคืนเลยบ่
มากลาง
โดยแม่น
เอ
คืนเลย
ใส่ออกซีมาแต่พุ่นเด้ด็อกเตอร์
อ
มาเลย
โดยแม่น
ถึงขั้นว่าใช้ออกซีพุ่นนะ
มานี่อ่าออกมาแต่บ้านนี่อ่าใส่รถไถมา
โดยแม่น
มานี่บัดมาฮอดฮอดทางใหญ่พี่ได้จ้ะ
เออฮอดทางใหญ่ล่ะด็อกเตอร์ตายสะท้อนมาส่งเออเมารถเพิ่น
อ๋อมีมีรถมาส่งต่างหาก
โดยใส่ออกซีเพิ่นมาคืน
แต่วันแรกก็แบบปุ๊บปั๊บเลยเลยเนาะ
โดยแม่นแหละ
เร่งด่วน
เร่งด่วนเลย
ค่ารถค่าล่างขายยาเพิ่นแต่ว่าเพิ่นบอกให้เคลียร์ตามหลัง
อ๋อก็คือเฮา
เพิ่นว่าส่งปัวคนนี้ก่อน
ส่งหัวคนก่อนเนาะ
โดย
โดย
แล้วก็
เอาชีวิตคนไว้ก่อน
โดย
เงินก็ยังพอมีแฮติดของที่ไทยอยู่บ่จ๊ะ
เดี๋ยวนี้ซื้ออยู่ซื้อกินนี่ยังเงินสองล้านห้า
อืม
แต่ว่าค่ารถยังบ่ได้จ่ายเทื่อค่าค่ายาเพิ่น
เออ
แต่ว่าขอเพียงแต่ว่า
ให้อากาศ
อาการดีเศร้าขึ้นเนาะคนน่ะ
เช้าขึ้นก่อนเนาะ
โดย
คนน่ะดีขึ้นซะก่อนเอ้านางไปนางมาก็หมดเป็นดินครบพี่น้องเอ้ยอ่าเนาะโอ้ยอ่าสิได้อ่าเข้าห้องหมอกันเอื้อยเพิ่นแล้วเนาะอาจารย์
โดยอ้ายยังบ่พี่ก็ได้
บัดอ่า เนาะเออเออเออเอ้าอยู่นี่แหละจ้ะพี่น้องเอ้ย
เอาพี่
อืม
อ่า
ก็จังได๋ซุมเฮาก็ยังสิขึ้นไปอยู่พุ่นอยู่ดอกเนาะแต่ว่า
แม่นแม่น
คือแบบนี้เป็นหยังจังให้อ้ายเพิ่นอ่าออกมาเฮาก็สิได้ถามเบิ่งอ่ารายละเอียดก่อนเนาะแล้วก็จังขึ้นไปเยี่ยมเพิ่นนะ
เพราะว่าถ้าเฮาสิขึ้นไปอ่าเว้ามันก็เสียงดังเด้เนาะพี่น้อง
มันรบกวนเพิ่นหลายว่าซี่นะเฮาเฮาให้ว่าเฮาขึ้นไปแล้วก็แบบอ่าเยี่ยมเพิ่นเล็กน้อยแล้วเฮาก็ออกมาซี้นะ
ขึ้นไปหันมันแฮงก้องนะ แม่นเสียงมันดังมันก้องเวก
เนาะจังบ่ได้อันอ่าโดนเนาะ
โดย
รบกวนคนขายน้ำ
อีกอย่างก็เฮาเข้าไปห้องห้องห้องหมอนะส่วนหลายก็ถ่ายคลิปไปจะบ่ได้เลยนะ
แม่น
บ่สะดวกปานใดเนาะ
ยาก
มันบ่ค่อยสะดวกว่าซั่นซะ
โดย
มันหลายเต็มเลยเด้
โดย
เว้าเว้าแลกกันอ่านอกเรื่องก็จักหน่อยเบิ่งในบัดเวลาแดดสะท้อนมากับพระองค์ใหญ่ๆน่ะเนาะเบิ่งนี่ขาบมอดพี่
เออ
อืม
แล้วแล้วแสงนะ
แม่นบ่วะ
เอ้านี่น่ะแน่บ่กว่า
โอ้แม่นอยู่
อ่ะ พี่ป๊า
อืม
ดโธ่
ลึกว่าเนาะ
อ่าเอ้าเนาะพี่น้องเนาะก็ขอให้ทั้งอาการของเอื้อยเพิ่นเนาะอ่าดีขึ้นแล้วก็เซาไวๆแฮ่งอ่าลูกน้อยอยู่
อืม แต่ว่าคือค่ารักษานี่คือมื้อนี้เพิ่นเพิ่นเก็บนำอยู่บ่ค่าไปเอาหื้นเอายานะ
นี่ เอายาแต่ได้เสียตลอดเลย
โอ้แพงบ่ไปเอาเทื่อนึง
นะ
แพงบ่
ยังว่าแล้วตัวนี้เฮาก็บ่ฮู้ดอกว่าบ่ได้บ่ได้กำเนิดมันอยู่นำลุง
เออ
ลุงเป็นคนเรียนเฮาเป็นคนเฝ้าเมีย
เออ
เอาแล้วก็ถ้าถ้าคืออันเฮานอนนี่ก็ถ้าห้องหมู่ห้องหมอนี่แบบว่าเพิ่นไล่ไปคืนบ่
จังว่านี่ตัวนี้เขาก็ยังบ่ทันรู้เทื่อ
อ๋อ
อืม ตรงใดหั้นแหละบ่ตาย
เนาะคือจั่งใดจั่งใดเพิ่นก็ช่วยคนไว้ก่อนนั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะเรื่องเงินเรื่องคำก็นี่ก็คอยเคลียร์กันนำหลังพี่น้องเอ้ย
แต่ว่าเงิน อืมแต่ว่าคือเงินนี่ยังเหลืออยู่เท่าใดก็
สองล้านห้า
สองล้านห้าบ่
โดย
สองล้านห้า
เออค่ารถก็ยังบ่ทันได้ใช้เนาะ
โดยแม่นแหละ
อืม
รถนี่จะเว้าค่าค่ารถนะจะเว้ามื้อนั้นอะไรก็พันหนึ่งบ่
พันหนึ่ง
หนึ่ง
โอ้
พันหนึ่งเนาะครับมาส่งเนาะ
พัน ยา โดย
บัดพาเมียไปหาทางอยู่บ้านอีกเมืองก็เนาะเบิดไปอีก
โดยแม่นแหละรักษาไปทุกมื้อได้ตั้งแต่ เออไปมื้อนั้นแหนะไปตั้งแต่ไปซื้อหางกายมามื้อนั้น
ตั้งแต่ เอา
อาการเพิ่นดีขึ้นแล้วบ่ตอนนี้
จนว่าเพิ่น นะตอนนี้เพิ่นก็นั่งได้แล้วย่างได้แล้ว
นั่งได้แล้ว
ก็ใครแน่เนาะพี่น้อง
แต่ทางท่านหมอเพิ่นว่าได้ใดแน่เพิ่นสิ
แต่
เบิ่งอาการยังติดตามอาการเบิ่งอยู่แม่นบ่
โดยตัวนี้ก็ยังบ่ทันรู้แล้วตัวนี้เฮาเฮาก็หักไปซองมาเมื่อกี้นี่ ไปซองไฟ
อืมไปส่องไฟฟ้าหรือว่าไปเอ็กซเรย์
โดยแม่น
อ๋อคือ
มา
ไปเอ็กโก
ยังไปไปกวดเบิ่งก่อน
โดย
เอ่อ
แล้วเพิ่นจังอ่าสิบอกอาการเนาะ
โดยแม่นแล้ว
ยังยังบ่ทันรู้เนาะต้องไปกวดเบิ่งก่อน
เออ
โดย
อืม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 
ไปกวดรู้มื้อนี้เลยบ่เลยว่ามื้อใด
ก็สิรู้มื้อนี้แหละ
มื้อนี้เลยเนาะ
เพราะว่ามันได้ใบโกมาแล้วเนาะ
เออ
ไปซองมาแล้วพอเฮาซองมาแล้วก็พอดีบ่าวจิตโทรหาก็
อืม เนาะ
ได้บ่แล้วกันเนาะ
น้องก็ออกมาเลย
โอ
คือว่าแต่พี่น้องคือถ้าว่าเฮาสินอนหลายคืนก็มันก็คักอยู่นอนโรง
้
โดยแม่นแล้ว
หมอมันนั่น
ใกล้มือหมอ
เพื่อความแน่ใจสินะอ่าอยู่ใกล้แพทย์ใกล้หมอแต่ว่าเงินเนาะพี่น้องเงินค่าชุมรักษาค่าหืดค่ายา
ค่าใช้จ่ายมันก็ หลายอย่างแน่เนาะ
แม่นคือ อ่าคือเว้าแหละคืออ่าขนาดบอต้า จังใดเป็นไข้อ่าสามีเพิ่นแหละเป็นไข้ยุงเนาะไป กับสามีเพิ่นช่วงนั้นป๊อดโตเกือบหกล้านกว่า
เบิดหลายเนาะหมื่นกว่าพี่น้องเอ้ย
อ่าเบิดหลายอ่าเบิดหมื่นกว่าบาทพี่น้องเอ้ย
เออตัวเพลงนี้เนาะ
อยู่ก็อยู่ก็กินอีก คือว่าแหละเอ้ามื้อนี้ก็ คือว่าแล้วก็มีทางอ่าผู้ใหญ่ใจดีใจบุญเพิ่นอยู่เนาะพี่น้องเนาะก็ฝากเงินมาเป็น ก็คือขยาหรือว่าไว้ซื้ออยู่ซื้อกินอ่าแบ่งปันน้ำจิตน้ำใจเพิ่นว่าเพิ่นก็สงสารทั้งเอื้อยใหญ่ทั้งแอวังนี่แหละ
อืม
ลูกบัดน้อยๆพี่น้องเอ้ยแถมช่วงนั้นก็ยังว่าแบบ
อืม
จังใดพ่อแม่ก็บ่บ่มาเยี่ยมมายามเนาะอืมอยู่
โดยแม่น
ซ้ำคือเพิ่นว่าอยู่อาแกมโมไอ้วังเพิ่น
อาศัยแต่เมียหั่นแหละพี่น้องเอ้ยถ้าเมียเป็นหั่นเป็นนี่หรือว่าเมียบ่อ่าอยู่ดีก็อ่าอยากลำบากใจได้เนาะ
ยากนะ เพราะว่าเพิ่นบ่แม่นคนเขตนี้เนาะ
อืม
โดย
อืมแต่คือ
จาก จากบ้านอ้ายเพิ่นบ้านเกิดเมืองนอนเพิ่นมาหาพี่นี่ระดับ
คือ
จักชั่วโมงแล่นรถนี่คิดว่า
เอา เอาไปไปฮอดพี่ก็ตอนมื้อแปด แปดโมงเช้าแล้วคันรถแล่นไปฮอดพุ่นก็ ห้าโมงแลง
โอ
ว้า
ฮอดเวียงจันทน์
แปดโมงเช้าอยู่พี่
แต่ว่ายังบ่ทันฮอดบ้านแต่ได้เช่าบ้านพักนอนอยู่เวียงก่อน
ห้าโมงแลงพุ่น
โดย
จ้างรถโดยสารเมื่อฮอดบ้าน
อืม
อื
พอดี
อืมนั่นแหละเนาะอ่าก็คือ
ม
คันเราออกตอนมื้อหกโมงเช้าก็ฮอดพุ่นก็พอดีสิบสองโมง
อ่า โอ
ฮอดบ้านทางเวียงออก
้
สองต่อหลังจากฮอดเวียงปุ๊บขึ้นพุ่นต่ออีก
สองต่อ
เนี่ยจังว่าคือเมีย ทำ หัวหน้า ครอบครัวได้อ่าบ่แม่นว่าหัวหน้านำพาดอกพี่น้องเอ้ย
<laughs> เอามาใส่ เอามาใส่เมียคือกัน
อ่า หัวหน้าอยู่อาศัยนี่แหล้วเนาะว่าเฮาอาศัยบ้าน
เออ
เพิ่นอยู่จังไดก็สู้ๆได้เด้อเนาะ
อืมแต่ว่าคืออ่านตอนที่ว่าเจ็บนี่คืออ่าในในท้องเลยบ่อันที่ว่าเจ็บเมื่อวานนี่เป็นแบบใด
เจ็บแล้วเมื่อยเลยนะหายใจบ่ติดเลยนะ เออทั้งรูปนำและทั้งใส่ออกซิเจนนะเมื่อคืนนี้
เออ ตอนอยู่บ้านน่ะเป็นจังไดตอนอยู่เป็นเจ็บน่ะอยู่ในประมาณจักโมงอ่าเมื่อวานนี่
เมื่อวานเมื่อวานน่ะ
แม่น
วันแปดโมงเช้านั่นแหละ
แปดโมงเช้าบ่
โดย
เจ็บแฮงบ่แปดโมงเช้าน่ะ
โดยเจ็บแล้วก็นอนเขาไปหาหมอมาแล้ว เอาไป
โอ้คือเมื่อวานนี่ก็ไปแม่นบ่
โดยแม่นไปมาฮอดแล้วก็นอนกินข้าวบ่ได้เนี่ย
เออ โอ้เมื่อวานนี่ไปคลินิกเนาะเมื่อวานนี่
โดยแม่นแม่น
เออ
ถือว่าลงมาหงหมอใหญ่เลยพี่น้องเอ้ยอยู่ทางสวรรค์พี่แหละ
อืม
มาฮอดแล้วก็นอนแล้วเนี่ยโอ้ว่าบ่ไหวแล้วประมาณสองโมงสามโมงแล้วเราออกไปพุ่นนะ
เจ็บ
ขี่รถไถเนาะ
เอ่อพอมากวดอยู่ห้องหมอแขวงเพิ่นว่าจังไดบัดนี้
มันบ่ไหวละ มากวดอยู่นี่นะเพิ่นก็ว่าว่า อันแม่นหยังซะ มีแต่กระเพาะกับเมื่อเมื่อยนะ
โอ้แต่ว่าคือในเรื่องแบบประเภทพวกอนามดดกมดลูกหรือว่าแบบคือแผลที่ว่ามันเคยเป็นอยู่นี่เพิ่นบ่ได้เว้าบ่ว่าเป็นจังได
บ่อันนั้นเพิ่นก็ว่าธรรมดาปกติอยู่
ธรรมดาแล้ว
โดย
เออ
เป็นอีหยังกันเนาะพี่น้องเนาะ หรือว่าเฮาอยู่ไผอยู่กรรมบ่ได้บ่เนาะหรือว่าแบบว่ามื้อนั้นน่ะก็อ้ายเพิ่นเสียพาเมียออกเนาะเมียเจ็บในท้องเนาะเจ้าว่าเนาะ
จังว่า โดยแม่นเลย
ผิดกรรมบ่
อืม
เป็นเป็นหากไม้ได้กินแล้วเคยคนเพิ่นกินบ่ต้มกินแล้ว
อ่ะ เพราะว่า
คนกิน
บอต้าเคยถามผู้ที่ว่าเพิ่นได้ลูกมาก่อนนะ
ก็ยังบ่เนาะ
แม่ใหม่นี่อย่างน้อยหรือแม่นสิบห้ามื้อได้เพราะว่าเหือไข่เนาะหรือว่าขับน้ำเข้าป่าเพิ่นว่าสิได้ออก แล้วก็
อืม
บัดมีไอ้บางเพิ่นบัดกินอ่าเพออีกมื้อนั้นน่ะ
ผิดบ่เผลอกะ
อ๋อบางคนนี่จักมีผักกระเทียมเจียวแน่ผักบัวหัวหอมหรือว่าขนบขนอเนาะ
เอามาแต่ไสอ้ายตัวน่ะ
เป็นกระดุมกระดูก
เออนี่
เออ
<laughs> ก็ไปโรงหมอแหละกินอยู่โรงหมอ
อืมบ่แม่นเฮาสิต้มกินเองบาดนี่จักเพิ่นใช้หยังกะยาแล้วเนาะ
เออ เออ
อ่า มันก็มีส่วนใดมันก็ ผิดกรรมรุนอ่าแบบว่าให้แห้งอยู่ได้ อ่า
นี่กรรมนี่โอ้ยอันตรายพี่น้อง
ยากเนาะเป็นผู้หญิงนี่ก็ได้พี่น้องเอ้ยลำบากหลายแนว
และ นี่แหละเพิ่นจังว่า อ่าหัวอกของแม่บ่บ่จิต
อืมนั่นแหละ
นะมื้อนี้ก็สิเอาเงินเนาะอ่าให้ทั้งไอ้วังเพิ่นพี่น้องเอ้ยก็ เป็นเงินของ พี่ออมแล้วก็พี่แอนเพิ่นเนาะเพิ่นก็ฝากมาพันห้าพี่น้องเอ้ย
ผม
พันห้าเนาะแต่ว่าเพิ่นก็ หักไปนำเนาะพี่น้องเนาะก็ยัง
ค่าธรรมเนียมไปนำแม่นบ่
แม่นค่าธรรมเนียม นี่ก็ยังเหลืออยู่หนึ่งพันสี่ร้อย
โอ้ธรรมดา
แล้วก็กับอ่าเงินกีบ อ่าสามสามพัน
เมื่อกี้สามพันกีบ
สามพันกีบพี่น้องเอ้ยอ่าเงินกีบสามพันกีบเนาะ
โอ้
นี่ก็ สิมอบให้กับอ่าอ้ายเพิ่นเนาะอ้ายเนาะ
อยู่ทางฝั่งไทยบ่
แม่เพิ่นอยู่ทางฝั่งไทยแล้วก็ผู้ที่เพิ่นฝาก
โอ้
มาช่วยพันหนึ่งนั่นแหละอ้ายเอ้ย
โดยโดย
เออ
เก่าเพิ่นอ่าจังใดก็ขอบคุณขอบคุณเพิ่นเนาะอ้ายเนาะ
เอ้า
อ่าฝากขอบบุญขอบคุณทางผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีเด้อเป็นสะพานบุญให้ข้าน้อยความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเลยสาธุ
อ๋อ สาธุเนาะขอให้อ่าไอ้วางกับเมียดีเช้าไว้ๆไปซะเนาะทางเฮาก็
สาธุ กำลังใจให้แน่เนาะ
แม่น
โดย
คือจะได้ขึ้นไปพุ่นละ
ไปพุ่นบ่บัดนี้ไปเบิ่งอาการเนาะบัดนี้เนาะ
แม่น
โดยโดย
อ่าแสดงว่าคือมื้อนี้ตอนนี้เฮาก็ถือว่าได้คุยกันแบบว่าฮู้รายละเอียดอ่าเติมนึงได้แหละพี่น้องเอ้ยอ่าบัดนี้ก็สิขึ้นไปถามเบิ่ง
แม่นแม่น โดยโดยโดย ว่า
ไปเบิ่งอาการ
โดยขอบใจบ่จิตเด้อเนาะบ่จิตเพิ่นเป็นมือกล้องให้พี่น้องเลย
อืม ไปซะเนาะ
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยว
เอาโอเคเนาะพี่น้องเนาะทางหมอคำก็คือสิ อ่า ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะก็คือสิได้เห็นพากันเขาพูดแหละ อ่าไปเยี่ยมไปยามเบิ่งทางเอ้ยใหญ่เพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย อ่าจังใดก็คือสิประมาณนี้เด้อเนาะจังใดก็มีแต่ว่าขอให้ทางเอ้ยเพิ่นอยู่ อ่าเซาไวๆนะพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาจังใดก็ขอบคุณขอบคุณ อ่าผู้หลักผู้ใหญ่ธรรมตาเพิ่นเนาะที่ฝากเงินฝากคำมา อ่าเป็นค่าหืดค่ายา ของเอื้อยเพิ่นก็ได้ อ่าจังใดก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงเด้อพุ่นพี่น้องพุ่นฝั่งไทยเนาะ อ่าไกลๆหนึงพี่น้องพุ่น <laughs> แนมไปก็เห็นพี่น้องเลย เอาโอเคพี่น้องจังใดก็อ่าฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจให้บ่คำในเด้อพี่น้องนะ อ่าแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาของบ่คำไปเนาะพี่น้องเอ้ย ขอบคุณขอบคุณ อ่าบ่คำก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องเอ้ย